สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม นี่วันนี้มีสปอนเซอร์มาฝากช่างแก้วครับ
ไหนไหนนี่ฮะ
ฮะ
ไหนเป็นสปอนเซอร์นี่
บ่หูแล้ว
เออ
ขอบคุณครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอเบียร์ ดั้มซิ่งนะทุกคน วันนี้ก็อยู่ที่ อู่ชายใหญ่ไข่เล็กครับ นี่ มาดูเจ้า แปดน็อตกันหน่อยครับ นี่ เกือบเสร็จแล้วครับ ช่างปั๊บบอกว่าน่าจะไม่เกินเดือนหน้าครับ เสร็จแน่นอน <laughs> กำลังเดิน สายลมนะครับนี่ ช่างปั๊บจัดให้ครับ นี่ ใส่ยางนะครับนี่ ใส่ยางแล้วพร้อมวิ่งเลย เดินระบบเรียบร้อยครับเฮ้ยเรือนี่ดิ
อืมบ่ยาก
เนาะ เรามีเลเซอร์ใช่ไหม ใส่ แท่นลำโพงเรียบร้อยครับนี่แท่นลำโพงขาไฟ เรียบร้อยครับ ก็ มีถังลมข้างล่างด้วยหนึ่งใบครับ ไม่มีนี่เนาะช่างมีที่เปิดลมไหม ข้างล่างอะ
ไม่มี
เหรอ
แต่ว่าใส่ได้ เพราะว่ามันเป็นถังนอกครับถังนอกมันจะไม่ค่อยมีตัวเปิดหรอกไอ้ถังลูกเล็กอะนะ
นี่ เหรอ ต้องไปหาซื้อใส่เนาะซื้อก๊อกมันเหรอ
ตัวเปิดลมก็ได้ก๊อกก็ได้ ตัวดึงตัวถ่ายน้ำ
อ่า นี่ครับ มีหม้อลมไว้ยิงลูกหนึ่งลูกนะครับ
เพราะว่ามันเป็นถังนอกไง
อืม ใส่เรียบร้อยหมดแล้วครับ เหลือ บังโคลนเมี่ยมเฮ้ย ฝนตกบ่วะ เอาให้เสร็จวันนี้เลยช่างบอก แต่ไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรนะช่างนะไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรผมไม่รีบเพราะฝนตกแล้ว <laughs> เรียบร้อยเลยครับ <laughs> ถึกใจ นี่ เดี๋ยวมาดูหน่อย นี่ก็ เรียบร้อยครับ
มีสิบสี่พอดี ได้ ของ ไม่ได้
เดินระบบลม แน่นๆเน้นๆเลยครับเนี่ย ช่างบอก เอาให้จบ สายไฟมัน มันมีออกมาไหมเซลลูนอยด์นี่นะ
ต้องต่อ
ต่ออยู่ตรงไหนอะ
ข้างในมันแกะได้แต่เนี่ย
เหรอ
ครับ
เราต้องถอดใหม่หมดเลยป่ะ
ถอดตรงนี้
อ๋อ
อืม
ไหนล่ะแล้วแล้วแล้ว
นี่นี่ถอดตรงนี้ถอดตรงนี้ได้
แล้วไม่แล้วเราจะต่อสายไฟยังไง
นี่ไงมันมีไอ้ไขควงซากุไรอะ
อ๋อ
ถอดตรงนี้แล้วดึงออกมาครับ
ตัวเดียวเหรอ อ๋อนี่เดี๋ยวผมจะได้บอกช่างก็ถูก ต่อสายดินหนึ่งหรือว่าสายไฟหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
แล้วตัวนั้นตัวอะไรมันนะ
ตัวไหนครับ
ที่ช่างขันอยู่นะ
ไอ้มัน
ตัวล็อก
เหมือนแม่เหล็กมาไอ้ตัวเนี้ยตัวดูดมันอะ
อ๋อเราคลายออกก่อนใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้ เวลาเวลาไฟสั่งเหมือนโซลินอยด์ตัวนี้นะครับคล้ายๆกัน
อ่า
เป็นแม่เหล็ก
เรียบร้อยครับผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกครับผมส่วนมากจะเดาครับพี่น้อง
โอ้ยังดีกว่าผมนะผมมั่วเลย
อืม จัดไปครับ นี่ ใส่บังคงบังโคลนครับ ได้ลั่นแน่นอนครับวันนี้ พี่บอกยังไงก็เสร็จครับ
มันต้องเกียร์ไหมนะ ไม่ต้องใช่ไหม
เนี่ยเจียเจียหน่อยไหมเนี่ยเดี๋ยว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 เวลาล้างมันจะบาดมือ
อ่ะด้วย
ช่างปั๊บ จัดระบบลมคนเดียวเลยครับเดิน ใหม่ทั้งหมดครับ สายคันเร่งแข็งมากครับคันนี้ เดี๋ยวผมต้องไป เปลี่ยนสายใหม่แล้วสายมันหักครับ ต้องไปเปลี่ยนสายคันเร่งใหม่ เหลือแค่ตัวนี้ก็เสร็จแล้วใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เออ ก็ลองเนี่ยเติมน้ำมันเกียร์
เติมน้ำมันเกียร์
ลองได้ละ ผมนึกว่าแต่ตัวนี้เราจะใส่แบบเนี้ย แบบเนี้ย
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ใช่ไหม อ๋อ
มันยิงไปยิงกลับ
เหรอ อ๋อมันไม่ได้ปล่อยกลับเนาะ มันยิงมาทางนี้แล้วมันก็ต้องยิงกลับไปทางนี้เออ
ใช่
ใช่ใช่ใช่เออลืมคิดเลย แหม เงี้ยครับ เอฟ ซี เราอยู่กับช่างครับเรารู้ทุกอย่างครับ สบายเลย ก็ เหลือไม่เยอะครับนิดๆหน่อยๆก็น่าจะเสร็จวันนี้นะ เอฟ ซี น่าจะได้กลับ นะครับน่าจะ เข้าทำสีได้เลยนะครับยังรอเลย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเติมน้ำมัน ซื้อมาแล้วอยู่หลังรถ เรียบร้อยครับ เหลือบางคน แล้วก็ เอ่อ อะไรวะ เหลือบางคนหลังครับแล้วก็ ลองนะครับก็ออกได้เลยนะครับ ไม่มีอะไรครับก็เอาโอเคครับ เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ ผมจะลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ